สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง jk ค่ะ คลิปนี้นะคะ พาทุกคนรับชม Toyota Vios นะคะ ขี่ดีนะคะ เครื่องอึดมากเลยนะคะ เครื่องอึดเครื่องดีมากเลยค่ะ Vios นะคะ ปี ศูนย์สาม รุ่น S นะคะ ตัวท็อปนะคะ อันนี้เป็นไมล์ดิจิตอลด้วยนะคะ ระบบ Airbag ABS มีครบเลยนะคะ ราคาเบาๆค่ะ ราคาถูกนะคะ แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ เครื่องยนต์หัวฉีดนะคะ ดิส สี่ ล้อนะคะ เครื่องดีเกียร์ดี แอร์เย็นค่ะ สีสันพอได้นะคะ เรือนไมล์ดิจิตอลนะคะ ใช้น้ำมันนะคะ ภาษีไม่ขาด ราคา แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ สียังโอเคอยู่นะคะ ห้องเครื่องก็โอเคค่ะ รถขับขี่ดีนะคะ Toyota Vios นี่ถือว่าอึด เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ทุกคนใช้งานแบบครบครันนะคะ ออปชั่นการใช้งานปกติหมดทุกอย่างนะคะ ซื้อไปสามารถใช้งานกันได้เลยนะคะ ไม่ต้องซ่อมอะไรอีกแล้ว มีเล่มมีชุดโอนครบๆด้วยนะคะ รถคันนี้ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถเดินทางไปดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ ที่ปากเกร็ดนนทบุรีนะคะ เบอร์โทรเจ้าของก็ใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ก่อนออกเดินทางนะคะ โทรนัดเจ้าของก่อนนะคะ ทุกคน จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปคอยกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ